สองพันหกร้อย ล้านบัญชี Facebook ที่โดนแบนในปี สองพันยี่สิบสาม จากการที่ทาง Meta เนี่ยได้ออกมาเปิดเผยในงาน Business Messaging Summit ปี สองพันยี่สิบสี่ ที่ผ่านมา ว่าเขาเนี่ยได้มีการกวาดล้างบัญชีปลอม บัญชีผี บัญชีมิจฉาชีพทั้งหมดเนี่ย สองพันหกร้อย ล้านบัญชีทั่วโลก ซึ่งต้องถือว่าเป็นข่าวใหญ่ และอันนี้เองเนี่ยเป็นจิ๊กซอว์อีกตัวหนึ่งที่ทำให้เราเนี่ยได้รู้เลยว่าในช่วงปี สอง ปีที่ผ่านมาเนี่ยใครที่เป็นสายยิง ad จะรู้ว่าเราโดนปิดเพจปิดบัญชีกันแบบเยอะมากๆเลย ซึ่งอันเนี้ยมาจากการที่ Meta เองเนี่ยเขาพยายามจะกวาดล้างบัญชีปลอมบัญชีเถื่อนบัญชีผีต่างๆเนี่ยที่เข้ามาปลอมแปลงหรือว่าเข้ามาทำธุรกรรมอะไรต่างๆ หรือว่ามาหลอกลวงคนที่ใช้ใน Facebook เพราะเราต้องยอมรับที่ผ่านมาว่าคนไทยส่วนใหญ่เนี่ยมีความหวาดระแวง แล้วก็มีความกลัวในการซื้อของผ่าน Facebook Messenger กันเยอะมากทำให้ยอดขายใน Facebook Messenger เนี่ยตกลงไปอย่างมาก ทาง Facebook เองเนี่ยเขาก็เลยมีการแก้เกม สอง เรื่องนั่นก็คือ อันที่ หนึ่ง กวาดล้างบัญชีปลอมบัญชีผีออกจากระบบให้มากที่สุด ซึ่งไม่น่าเชื่อนะว่ามันมีบัญชีปลอมเนี่ยสูงถึง สองพันหกร้อย ล้านบัญชี ตอนแรกเห็นตัวเลขก็ตกใจเหมือนกันว่าที่ผ่านมาเนี่ยที่เราเห็นใน Facebook เนี่ยมันมีบัญชีปลอมเนี่ยเยอะมากๆเลย กับอีกอันนึงที่เขาแก้เกม ซึ่งมันก็เป็นข่าวใหญ่ที่เขาเพิ่งแถลงเมื่อไม่นานมานี้นั่นก็คือการที่ทาง Facebook เนี่ยมีการ X หรือจับมือร่วมกับทาง Shopee นั่นเอง เพื่อทำให้ลูกค้าเนี่ยมีความปลอดภัยมีความมั่นใจในการซื้อของมากยิ่งขึ้น เพราะเราปฏิเสธไม่ได้ว่าเวลาที่เราซื้อของใน Shopee เนี่ยเรารู้สึกว่าปลอดภัยกว่า เพราะว่าถ้าสินค้าที่เราซื้อไปมันไม่ตรงปกเนี่ยเราสามารถที่จะร้องเรียน หรือว่าขอคืนสินค้าได้นั่นเอง แล้วช่วงปี สอง ปีที่ผ่านมาเนี่ยมีใครที่ได้รับผลกระทบโดนปิดบัญชีหรือโดนปิดเพจบ้างลองคอมเมนต์มาแชร์ประสบการณ์ตอนช่วง สอง ปีที่ผ่านมาให้เพื่อนๆได้ฟังกันนิดนึงนะครับ แล้วเจอกันกับผม DIGITALNOTE ครับ